ครับ สวัสดีครับ เศรษฐกิจวันนี้เดินมาถึงจุดที่ติดลบยาวนานข้ามปีนี้สภาพนี้ต้องลุ้นกันแบบค่อนข้างจะน่าหวาดเสียว เพราะว่าเหมือนเดินอยู่บนเส้นด้ายเนี่ยนะ แล้วจากวันนี้ไปเนี่ยจนถึงสิ้นปีนะครับ แล้วก็ไปปีหน้าเนี่ยนะ อาการมันจะดีหรือมันจะแย่จะรอดไม่รอดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลจะบริหารจัดการเรื่องของการฉีดวัคซีนยังไงเนี่ยนะ ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นตัวมาชี้ขาด จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของประเทศนี้เลยก็ว่าได้นะ ณ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะ แล้วมันจะเป็นยังไง อาการข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยนะ แต่ถ้าไปดูของสถานการณ์ปีที่แล้วเนี่ยนะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับ ท่านที่ติดตามข่าวสาร อยู่โดยทั่วๆไปไม่จำเป็นจะต้องไปเกาะติดอะไรมากมายก็รับรู้ได้นะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่จริงๆ ปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยก็คือถ้าจะมองกันแบบ เรื่องของเศรษฐกิจโดยตรงเนี่ย มันแย่ คือมันติดลบเนี่ยนะ การเติบโตมันติดลบต่อเนื่องทุกไตรมาสเลย ปีหนึ่งมีสี่ไตรมาสเนี่ย ติดลบ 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 ติดลบทั้งสี่ไตรมาส แล้วมารวมๆทั้งปีเนี่ย ติดลบไปถึง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วพอมาเจอ โรคระบาดซ้ำสอง ซ้ำสามเข้าไปอีกเนี่ยนะ เอาแค่ซ้ำสองเนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ยตัวเลขของสภาพัฒน์เนี่ย สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยนะครับ ตัวเลขของไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือ สาม เดือนแรก มกราคมกุมภามีนาของปี หกสี่ เนี่ย ปรากฏว่าเศรษฐกิจจากปีที่แล้วมันติดลบอยู่แล้วนะครับ มา สาม เดือนแรกของปีนี้ติดลบเข้าไปอีก สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้านับจากปีที่แล้ว ซึ่ง ซึ่งเป็นปีที่เลวร้ายทั้งปีเนี่ย เศรษฐกิจ ติดลบมาแล้วเนี่ย สี่ไตรมาส มันกลายเป็นว่าพอมาปีนี้ติดลบไตรมาสแรกเนี่ยก็เท่ากับว่า ห้า ไตรมาส ต่อเนื่องกันก็คือ สิบห้า เดือนต่อเนื่องกันเลยเนี่ยนะ ทีนี้ถ้าไปไตรมาสสองก็คือ สาม เดือนที่สอง เมษาพฤษภามิถุนาปีนี้นะ ปีหกสี่เนี่ยจะติดลบไหมไม่ต้องไปถามสภาพัฒน์เลย ผมตอบให้ได้เลยครับว่าติดลบแน่นอน เพราะว่า เมษาเจอระบาดรอบสามเข้าไปนี่อาการหนักเข้าไปเลยจนถึงปัจจุบันณวันที่นั่งพูดเนี่ยทุกคนรับรู้ได้ ผมไม่ต้องอธิบายมากเลยนี่นะ พอมันเป็นแบบนี้คิดว่า พฤษภาเนี่ย ก็จะณวันที่ผมกำลังนั่งคุยเนี่ยก็จะหมดพฤษภาอยู่แล้วเนี่ยมิถุนาอีกเดือนเดียวเนี่ยนะของไตรมาสสองเนี่ยไม่มีทางเลยที่รัฐบาลนี่จะไปทำให้เศรษฐกิจฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยนะเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยกำลังลุ้นกำลัง เอ่อเอาเป็นเอาตายกับเรื่องของการที่จะจัดการเรื่องการฉีดวัคซีนกันอยู่นี่นะครับเพราะว่า ไอการระบาดรอบสามเนี่ย คือถ้าจะดูกันจริงๆแล้วเนี่ยมันอาการหนักกว่ารอบสองนะฮะ มันไปทำให้ ไอ้ที่คิดคิดว่ากำลังจะฟื้นจะฟื้นเนี่ยพอโดนรอบสองซ้ำไปมันก็แย่เลยพอโดนรอบสามเข้าไปนี่ยิ่งชะลอตัวหนักเข้าไปอีกเพราะไอ้การทำมาค้าขายทางด้านธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันไปมีผลต่อเศรษฐกิจเนี่ย มันก็ชะลอตัวลงแย่ลงเนี่ยนะเพราะไอ้การใช้จ่ายในประเทศการท่องเที่ยวนี่เรารับรู้กันชัดเจนว่ามันแย่มาตั้งเป็นปีแล้วนี่นะฮะผู้ประกอบการแน่นอนนะครับพอว่าพอเศรษฐกิจมันแย่ การบริโภคถดถอยเนี่ยนะผู้ประกอบการก็แย่ลงก็ปิดตัวกันไปเยอะเนี่ยนะครับแล้วพอผู้ผู้ประกอบการปิดตัวเนี่ยสิ่งที่ตามมาชัดเจนก็คือว่าการจ้างงานก็ลดลง การเลิกจ้างก็เพิ่มขึ้นเนี่ยนะอันนี้ก็คือปัญหาใหญ่เลยที่มันเกิดขึ้นการจ้างงานน้อยลงหรือว่าการเลิกจ้างมากขึ้นมันก็ไปมีผลกระทบต่อรายได้ของครัวเรือนของผู้คนเนี่ยนะครับก็ไปทำให้กำลังซื้อมันก็หดหายไปมันก็วนกันอยู่อย่างเงี้ยพอกำลังซื้อไม่มีเนี่ย ผู้ประกอบการ จะทำมาค้าขายเนี่ยไม่มีกำลังซื้อแน่นอนแล้วก็ไม่มีรายได้ไม่มียอดขายมันก็เกิดการชะลอตัว แต่ว่ามันมีดีอยู่ ในเรื่องของภาคการส่งออกนะครับ ที่อาจจะเป็นตัวทำให้ใจชื้นขึ้นมาหน่อยเพราะว่าภาคการส่งออกนี่ก็ทยอยฟื้นตัวมาแล้วซึ่งจุดสำคัญมันมาจากตลาดหลักๆของตลาดโลกก็คือ อเมริกาจีนและก็ยุโรปเนี่ยฟื้นฟื้นขึ้นมาชัดเจนจีนนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเขาเอาอยู่ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยอเมริกา ตั้งแต่มีประธานาธิบดีคนใหม่นี่ก็สามารถที่จะ ดำเนินการต่างๆโดยเฉพาะการฉีดวัคซีนนี่ค่อนข้างจะได้ผลเยอะแม้จะยังไม่มากพอเนี่ยตอนนี้ก็กำลังเขาก็กำลังพยายามที่จะอัดที่จะบี้เข้าไปที่จะฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดเนี่ยเอาทุกอย่างมาล่อแม้กระทั่งเอาเบียร์เอาขนมมาล่อแจกเบียร์แจกขนมล่อบางรัฐนี่ถึงขั้นที่ออกออกลอตเตอรี่คือใครที่มาฉีดวัคซีนมีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลสามสิบล้านบาทสามสิบเอ็ดล้านบาทกันเลยทีเดียวนี่ก็คือวิธีการของเขาที่บริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพมันก็ทำให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจดีขึ้นในอย่างอเมริกานี่ฟื้นตัวมากขึ้นจน ภาคบริการร้านค้าต่างๆนี่ไม่มีคือแรงงานไม่พอขาดคนทำงานนะถึงขนาดนั้นเลยนะแต่ว่าอเมริกาอาจจะมีกรณีพิเศษหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าคนยังได้รับสวัสดิการบางคนก็อาจจะไม่อยากกลับไปทำงานนะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งยุโรปก็ฟื้นหลายประเทศแล้วนะครับมันก็มีผลทำให้การส่งออกของไทยนี่ดีขึ้นด้วยเพราะว่าเราพึ่งพาตลาดเหล่านี้เป็นหลักเนี่ยอันนี้ก็คือ จุดที่มันทำให้เราใจชื้นขึ้นมาได้ว่าแต่ว่าโดยภาพรวม เรายังแย่อยู่นะยังอยู่ในอาการที่ เศรษฐกิจยังไม่โงหัวขึ้นมาโดยรวมนะครับทีนี้แบงก์ชาติเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย เขาก็มองอย่างชัดเจนนะครับ ว่าเศรษฐกิจจะฟื้นได้เนี่ยอยู่ที่วัคซีนครับ เพราะฉะนั้นการที่จะบริหารจัดหาแล้วก็จัดการเรื่องการฉีดวัคซีนของรัฐบาลให้มีประสิทธิภาพ แล้วให้มากพอจน เกิด ภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคือเรื่องสำคัญ เพราะแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็มอง ตั้งสมมติฐานไว้สามแบบนะครับว่าเศรษฐกิจ ที่มันวิกฤตอยู่ยามนี้เนี่ยมันจะรอดหรือไม่รอดมันจะไปแบบไหนอาการจะดีจะแย่หรือว่าจะเลวร้ายหรือเปล่าเนี่ยนะแบงก์ชาติเขามองไว้สามแบบ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะว่าสามแบบที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง แบบแรกนี่ก็คือดีที่สุดนะฮะนี่แบบที่ดีที่สุดนะครับก็คือว่าการฉีดวัคซีนในปีนี้นะครับจะได้ หนึ่งร้อยล้านโดสนะฮะ แล้วก็มันก็จะทำให้เกิดถ้าได้ปริมาณขนาดนี้เนี่ยก็คือประมาณห้าสิบล้านคนเนี่ยนะ หรือจะฉีดแบบปูพรม ให้ให้ได้เจ็ดสิบล้านคนในเข็มแรกก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ใน สามเดือนแรกของปีหน้านะ ซึ่งมันจะมีผลนะครับถ้าเกิดภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยการระบาดต่างๆนี่นั่นหมายถึงว่าการระบาดมันจะ จะจะจะเอาอยู่ฮะมันมันจะไม่ลุกลาม แล้วมันจะทำให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยลดปริมาณลง การระบาดที่ลดลงอะไรต่างๆมันก็จะเกิดผลดีนะจะทำให้เพราะฉะนั้นแบงก์ชาติก็มองว่าถ้าลักษณะอาการแบบนี้ฉีดร้อยล้านโดสเนี่ยนะ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้ามาในปีนี้เนี่ยนะที่มันอาจจะดีขึ้นในช่วงปลายปีเนี่ยน่าจะได้สักประมาณหนึ่งล้านสองแสนคน และมันจะทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจของปีนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณบวก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็จะส่งผลไปปีหน้าด้วยนะครับก็คือปีหกห้าเนี่ย ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยปีหน้าก็จะส่งผลให้ปีหน้าเนี่ยพอมันฟื้นหมายถึงว่ามันเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ใน ไตรมาสแรกสามเดือนแรกของปีหน้าเนี่ยก็จะทำให้ปีหน้าทั้งปีเนี่ยมีโอกาสที่จะโตได้บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแบบ ที่หนึ่งนะฮะทีนี้ถ้ามาดูแบบที่สอง แบบที่สองนี้ก็คือแบบที่มันแย่ แย่ลงมา ก็คือฉีดวัคซีนได้ หกสิบสี่จุดหก ล้านโดส ของปีในปีหกสี่เนี่ยนะครับ มันจะไปส่งผลให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ที่จะคือพูดง่ายๆว่า ภูมิภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยมันจะไม่ลุกลามแล้วมันจะไม่ระบาดก็เริ่มเอาอยู่เนี่ยนะ มันจะไปเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ช้าเข้าไปอีกก็จะไปอยู่ที่ประมาณช่วง ไตรมาสสามก็คือกรกฎาคมสิงหากันยาของปีหกห้าของปีหน้านู่นนะครับ มันก็จะทำให้ปีนี้ คือคือถ้าเป็นแบบเนี้ยปีเนี้ยมันก็ยังอาการยังไม่ดีอยู่โรคระบาดก็ยังเอาไม่อยู่นี่นะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะมาเนี่ยก็คาดว่าจะมาได้สักประมาณหนึ่งล้านคนเพราะว่าฉีดได้หกสิบสี่ล้านจุดหกล้านโดสเนี่ยก็ถือว่าเอาอยู่ได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะอาจจะคุมโดยเฉพาะพื้นที่ในจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ย อาจจะคุมได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยฮะถ้านักท่องเที่ยวมาขนาดนี้หนึ่งล้านคนเนี่ยปีนี้ก็จะทำให้การเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยจะโตประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าบวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไปส่งผลของปีหน้าด้วย ปีหกห้าเนี่ยนะที่จะไปเ, เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในไตรมาสสามเนี่ยนะก็ทำให้ปีหน้าเนี่ยจะโตน้อยกว่าแบบแรกก็จะเหลือประมาณบวก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเสียหายโดยรวมจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหก แสนล้านบาทนะครับอันนี้คือแบบที่สองก็คือแย่หน่อย แต่แบบที่สามเนี่ยก็คือเลวร้ายแย่ที่สุดแล้วเนี่ยนะ นั่นหมายถึงว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยการบริหารจัดการจัดหามาแล้วก็ฉีดวัคซีนเนี่ยต่ำกว่า หกสิบสี่จุดหก ล้านโดสจะเท่าไหร่กันแล้วแต่จะ หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ ล้านหรือเท่าไหร่กันแล้วแต่เนี่ยภูมิคุ้มกันหมู่ที่จะพูดง่ายๆที่จะคุมการระบาดของโรคอยู่เนี่ยมันก็จะยืดไปปลายปีหน้าถึงจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ที่จะเอาอยู่อ่ะพูดง่ายๆที่จะคุมโรคระบาดอยู่เนี่ยนะมันจะส่งผลให้ปีนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะมาเนี่ยก็จะยิ่งหดเข้าไปอีกยิ่งน้อยเหลือประมาณไม่เกิน แปดแสน คนเนี่ยนะครับการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของปีนี้ก็ก็จะเหลือแค่บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าก็อาจจะโตแค่บวก หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะความเสียหายโดยรวมเนี่ยก็จะประมาณ แปดจุดเก้า แปดจุดเก้า แสนล้านบาทนะครับอันนี้ขออภัยตัวตัวเลขมันตัวหนังสือตกคำว่าแสนไปนิดนึงครับ แปดจุดเก้า แสนล้านบาทนี่นะครับทั้งหมดนี้แหละครับถ้าทำได้ดีเนี่ยมันก็จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้เร็วนะท่านนึกภาพง่ายๆถ้าฉีดได้เยอะเป็นร้อยล้านโดสเป็นร้อยกว่าล้านโดสนี่นะคนคนไทยหกสิบกว่าล้านเนี่ยถ้ารวมนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ทำงานอยู่ด้วยเนี่ยนะมันก็มากกว่า หกสิบห้า ล้านคนอยู่แล้วเนี่ยนะถ้าฉีดทั้งหมดได้เป็นเข็มที่สองนี่นะได้เร็วที่สุดนั่นหมายถึงว่าผู้จะเอาอยู่ก็คืออาจจะไม่ไม่ไม่เข็มที่สองทุกคนนะแต่ว่าได้สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรในประเทศไทยที่อยู่อาศัยในประเทศไทยนี่นะมันก็สามารถทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่มันสามารถที่จะคุมโรคระบาดได้อยู่เนี่ยทุกคนก็จะออกมาทำกิจกรรมทำธุรกิจการท่องเที่ยวการทำมาค้าขายมันก็จะเฟื่องฟูมากขึ้นเกิดการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นการจ้างงานก็จะตามมาด้วยอันนี้ก็คือภาพที่อยากให้ท่านได้เข้าใจง่ายๆได้มาอัปเดตให้ท่านดูนี่นะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนะครับชะตากรรมของประเทศเนี่ยเศรษฐกิจประชาชนและรัฐบาลเนี่ยจะ รอดไม่รอดเนี่ย จะไปได้ดีหรือได้ไม่ดีเนี่ยนะ อยู่ที่วัคซีนครับถ้าฉีดได้มากโอกาสที่จะฟื้นเร็ว โอกาสที่จะกลับมาดีได้เร็วเนี่ยก็จะมีมากขึ้นแต่ถ้าฉีดได้ต่ำ กว่าหนึ่งร้อยล้านโดสในปีนี้นะครับ ก็จะยิ่งเอาไม่อยู่อาจจะ โตได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นแล้วมันก็ไปกระทบอย่างที่บอกกระทบทางด้านการจ้างงานรายได้การจับจ่ายใช้สอยการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจก็จะช้า ยืดยาวออกไปอีก นี่คือภาพที่จะมาอัปเดตให้ฟังกันวันนี้เพื่อท่านที่จะได้เข้าใจสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นวันนี้และพรุ่งนี้ว่ามันอาจจะเกิดสภาพเป็นยังไงนะนี่คือ Spotlight ยี่สิบสี่ กับผมพิสิทธิ์ แทนทิวและเจอกันใหม่ครับ